เปิดตัวละครช่วยเหลือผู้กำกับโจ้เพื่อนเถ้าแก่โรงงานแป้งทั้งพาหลบให้ที่พักเป็นกุญซือก่อนมอบตัวแหล่งข่าวชุดสืบสวนเผยว่าพันตำรวจเอกธิติสรรค์หรืออดีตผู้กำกับโจ้ให้การว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสี่ ที่มีคำสั่งให้ตนไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค หก จังหวัดพิษณุโลกวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ ช่วงเช้าได้เดินทางออกจากบ้านที่หมู่บ้านปัญญารามอินทรากรุงเทพเพื่อไปลงชื่อปฏิบัติหน้าที่ที่ภาค หก จังหวัดพิษณุโลกแต่อ้างว่าระหว่างทางได้โทรศัพท์แจ้งกับเพื่อนที่ภาค หก ให้ลงนามให้กับตนแล้วกลับมาที่บ้านในหมู่บ้านปัญญารามอินทรากรุงเทพอีกครั้งโดยต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ วันที่ปรากฏภาพจากโลกออนไลน์พันตำรวจเอกธิติสรรค์หรืออดีตผู้กำกับโจ้จึงได้ติดต่อนายเอ นามสมมุติเพื่อนรุ่นน้องที่เคยทำธุรกิจรังนกด้วยกันผ่านทางโทรศัพท์ให้มารับที่บริเวณใต้ทางด่วนถนนกาญจนาภิเษกนายเอได้มารับพาไปพบกับบิดาของนายเอที่โรงงานแป้งแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเมื่อส่งผู้กำกับโจ้แล้วนายเอก็เดินทางกลับกรุงเทพต่อมาชุดสืบสวนได้ภาพผู้กำกับโจ้หลบหนีจากกรุงเทพไปชลบุรีซึ่งเป็นช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่มีการเผยแพร่คลิปหลักฐานคือเริ่มออกจากกรุงเทพเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาวันเดียวกันบิดาของนายเอได้พาผู้กำกับโจ้ไปพักค้างที่โรงงานแป้งในจังหวัดจันทบุรีต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสี่ ซึ่งเป็นวันที่ผู้กำกับโจ้ถูกออกหมายจับแล้ววันนั้นบิดาของนายเอได้พาผู้กำกับโจ้ย้ายที่พักไปบ้านอีกแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีในคืนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสี่ ผู้กำกับโจ้ทราบว่ามีหมายจับจึงติดต่อกับรองผู้บัญชาการภาค หก เพื่อนัดหมายมอบตัวในเย็นวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกสี่ โดยช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกสี่ ได้ติดต่อไปขอคำปรึกษาเรื่องคดีกับอดีตตำรวจและอดีตข้าราชการระดับสูงในภาคตะวันออกยศพันตำรวจเอกคนหนึ่งนัดพบกันที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่บางแสนจังหวัดชลบุรีก่อนที่ผู้กำกับโจ้เข้ามอบตัวในตอนเย็นวันเดียวกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ